แล้วแก๊งอื่นมันก็พูดปกติดิ
ไม่กูงง มึงฟังนะเว้ยกูงงตรงที่แม่งไม่มีใครเกมอ่ะมันไม่ได้มีใครโดนอ่ะแต่ทำไมเขาประกาศจับกูอะ
รถไง
รถอะไรรถยังไง
ชี้ถูกคันด้วยชี้ถูกคันด้วย
รถไง
เฮีย
ไม่แต่รถอะ
ไม่แปลกเลยรถอะเข้าไปตรงนั้นอะมันแบบโล่งเลย
ไม่รถตรงนั้นไม่เกี่ยวเลยเว้ย
เอ้าไม่เกี่ยวแล้วเขาจะประกาศได้ไงเขาต้องเอาจากรถ
ไม่มึงฟังนะเว้ย
ไม่แล้วมันรู้ตัวเราได้ไง
เขาให้กูชดใช้แค่เคสเดียวคือเคสไอ้นี่เว้ย เคสตรงที่หน้าบ้านมึงจำได้ปะหน้าบ้านที่ปล้นซาเวดอะ
เออใช่
คือเคสนั้นเคสเดียวเลย
เพื่ออะไร
แต่ว่าไอ้รถกูอะกูไปถึงอะมันก็เหมือนเดิมนะเว้ยไม่ได้มีใครงัดไม่ได้มีอะไร
เอ้าแล้วเขารู้ได้ไงว่าเป็นพี่
เราว่ายน้ำไปนะไม่เราว่ายน้ำ
กูยังงงอยู่เลยนะ
เออไม่มันอาจจะแบบเรียกตำรวจมาเช็ครถเปล่าเช็คชื่อได้นะ
ไปนะ
ไ
รถอ่ะ
ใช่
ม่อ่ะกูว่าไม่ตรง
ไม่ไม่ไม่ฟัง
แต่เช็คต้องข่าวนะ
นั้นคือมึงฟังนะตรงนั้นอ่ะคือโจรปล้นโจร
ใช่โจรปล้นโจรเราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร จกบัตรไปรู้แล้วถึงได้หนีแต่ไม่ได้จกศพใครเลย โหกูดับปะเนี่ย
ไม่ดับฟังอยู่
ไม่คือเอางี้พี่สกอตผมถามพี่แบบเรียบเรียงนะอะที่ผมเข้าใจตอนเนี้ยคือเราหลุดจากรถคือสอนอเรียกพี่ไปในเรื่องอะไร
เขาเรียกกูไปถามมึงฟังนะเขาอะเรียกกูไปถามเรื่อง
เขาเรียกอ่ะ เขายกประเด็นไหนเขายกประเด็นไหนขึ้นมา
มึงฟังนะ นี่เขาเหลี่ยมมากเขาเรียกกูไปถามเรื่องคาสิโน
อ่า
เรียกกูไปถามเรื่องคาสิโนแต่เขาให้กูชดใช้ไอ้ที่งัดสองอัน อ่ะแล้วพี่จัดก็เดินมาบอกว่าอ่ะงั้นมาถามไอ้คนนั้นว่ามีคนที่ใส่หัวเบอร์เกอร์ไหมแล้วมันบอกว่ามี มันบอกงั้นชัวร์แล้ว เคสเดียวกับคาไอ้กับบาคาร่า คือที่ตรงบาคาร่าเขาก็จับ
คนไหนเป็นคนพูดพี่
ที่บาคาร่าเขาก็จับเราไม่ได้เหมือนกันมึงฟัง
ไม่แต่พี่ฟังผมนะ
เป็นไงสนุกไหมล่ะพวกมึงอะ
แป๊บนึงไอ้บอลเงียบก่อนมึงผมฟังเรานะ
มึงไปปล้นยังไงให้มึงไม่รู้ว่าเป็นรุ่นใหญ่วะ
ไม่มึงฟังสิมึงฟังสิ
มาฟังก่อนบอลฟังก่อนใจเย็นใจเย็น
มึงฟังกูนะเขาก็จะปล้นบาคาร่าเหมือนกันแล้วพวกกูก็จะไปปล้นบาคาร่า แล้วกูแทงคนบาคาร่าปุ๊บเขาลงมาได้บวกกัน แล้วตอนแทงเขาตายเขาถึงเพิ่งพูดว่าอะไรนะ ก่อนตายเขาพูดว่ามึงเอาให้ดีนะมึงทำเงี้ยแต่พวกกูยังไม่จกศพใครเลยนะ พอรู้ว่าเป็นใครปุ๊บพวกกูว่าหนีเลย
อือหือ
อ๋อคือ
แต่คือกูงงว่ามันลาม
ใช่มันรู้ได้ยังไง
มันลามจากไม่หมายถึงตอนเนี้ยคือกูอ่ะตึงเรื่องรถเมื่อกี้ยอมรับไปแล้วไม่ทันแล้วอ่ะเรื่องรถไอ้รถกระบะที่เขามายิงยางก็คือพี่จิมเบย์
ไม่
อีก <coughs> แต่คือเขาเรียกในเนื่องจากอะไร
แต่ไอเรื่องปล้นน้องพี่โนพวกมึงไปปล้นเขาเหรอ
มึงไ
มึงอ่ะ
มึงอ่ะ
ง
ไม่ใช่กูเรื่องของกูมันจบไปแล้ว
มึง
เขาพูดมึงฟังกูเขาบอกว่าไอ้บอลได้นะมาปล้นน้องกู
กูอะ เออมันจบไปแล้วกูไปคุยกับเขาแล้วนี่
เอางี้กูอยาก
ไม่
ไม่เงียบก่อนเงียบปากก่อนตอนนั้นกูไปปล้นเขาปั๊บเขาบอกว่าเอาบอลนี่เองเอาน้องพี่โนเขาบอกว่าเขาเป็นน้องพี่โนกูก็ไม่ได้ปล้นไม่ได้อะไรเลยกูก็คืนไปละ
รู้ว่า
ของกูอ่ะไม่มีปัญหาหรอกพวกมึงไปทำยังไงมีปัญหากูถามดิ
เอางี้แป๊บนึงกูถามแป๊บนึงพี่สกอตเขาเรียกพี่ไปจากอะไรวะหลักแบบจุดต้นตออ่ะผมอยากรู้แค่นี้เลย
ไม่รู้อ่ะคือเขาเรียกกูไปอ่ะเขาไปถามเขาไม่ได้ถามเรื่องเคสของไอ้นั่นเลยนะของไอ้
ไม่ประกาศแรกเป็นปล้นเลยประกาศแรกอะปล้นเลย
เออมันปล้นเลยแต่ว่า
เขา ใช่แล้วมันเอามาจากอะไรตรงนั้นอะก็มีที่มีหนึ่งเลยนะ มีก็มีแค่ถ้าแบบหลุดมาก็คือจากแค่รถถูกไหมหรือมีอะไรอีก
ถูก ว่าก็แค่รถอะเพราะเราไม่มีใคร
มีแค่รถ
เอาจริงปะเอาจริงปะมีใครอยากรู้ปะทำไมถึงรู้
เกมเว้ย
เออ
stream snipe นี่เห็นคลิปละ รู้ไหมไอ้เหี้ย
ไอ้อันนั้นนะรู้อยู่หมายถึงว่าแต่ตอนเนี้ยคือมันต้องเอาให้แน่ชัดก่อนว่าอย่างไง
เออ
คือไม่ถ้าไอ้นั่น stream snipe อ่ะมึงฟังถ้ามัน
แต่ลาก มั่ว
stream snipe story ต้องตัดจบนะ
แต่คืออย่าง
ไม่เห็นอันนั้น
เพราะว่า
เดียวเลย
เห็นนานแล้ว
เรื่องเกิดที่จากไอ้นั่น
เอางี้กูรู้ง่ายสุดคือไงรู้ปะไปสอนอแล้วถามเขาตรงๆเพราะตอนเนี้ยคือเราต้องรู้ก่อน
มาเดี๋ยวกูดักดูหลักฐานให้มึงฟังนะเวลาปล้นอ่ะกูจะบอกเว้ยไปปล้นอ่ะ
จะโปกไปให้
ไปจี้เลยจี้ไปเหมือนต้องไปเหมือนกูไอ้หวังแล้วถามก่อนเลยขอดูบัตรได้ไหม แค่นั้นอ่ะขอดูบัตรก่อนไม่ใช่ไป
ที่เฮียอะไรเขา
อะไรหมาย
ปล้นเลย
จะบวกกับกูเลยไอ้โง่
ถึงอะไร มันไม่เหมือนคนละเคสไม่คือตอนเนี้ยคือถ้าเรื่องอ่ะมันไม่ได้มาจากรถอ่ะ
ตรงบาคาร่า
คือเราอยากรู้แค่ตรงนั้นว่ามันมาจากอะไร แค่นั้นเอง
และไอ้ที่บอกว่า stream snipe นี่ตรงไหนอ่ะ
คือตรงคาสิโนตรงคาสิโน
ดูคลิปป่ะเดี๋ยว ส่งคลิปไปให้
ไอ้เรื่องถามเรื่อง stream snipe อ่ะคนในหัวใคร stream อยู่ตอนเนี้ยมันเด้งพึบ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 อยู่แล้วกูเข้าใจ
ไม่มันพูดเลยว่า DiamondHead ปล้นมันทั้งที่พวกกูปลอมตัวนะ
อืม
แต่อันเนี้ย
เอออัน
มันพูด
คืออันนี้
นั้นพวกกูเห็นแล้ว
คือหลักฐานจาก OC นะ
ใช่มันเป็นอาหาร OC แล้ว
แต่หมายถึงอันเนี้ยแต่เราอะ
แล้วก็บอกว่าไดมอนด์เฮด stream อยู่อ่ะ
ฟังก่อนแต่อันเนี้ยคือเราอะต้องไปหาก่อนว่าเราอะต้องเอาให้แน่ชัดก่อนว่าเรื่องอะมันจะเกิดจากอะไรแล้วเราค่อยไปคุยกันอีกทีว่ามันทำให้ story เราเคลียร์หรือเปล่า
คือตังมึงฟังนะเว้ยไอ้เรื่องรับจบอะถ้ากูมีตังอะกูให้หมดเลยเว้ยจริงแต่กูไม่มีกูมีอยู่400,000ไอ้เหี้ย
เอางี้ เอางี้พี่จะ เอางี้พี่สกอตอีกอย่างหนึ่ง
ผมมี 650,000
ไม่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวพี่
อะผมอยากรู้ว่าหน้ากูก็ไม่มีตังค์กูมี 4-5 แสน
กูรับได้ทุกอย่างเว้ยกูแบบกูรับได้ทุกอย่างเว้ยกูรับทุกคือเขาให้กูสารภาพกูก็รับคนเดียว
เออพี่กอดไปขอแย้งหน่อยนะพี่
แต่
คือ พวกพี่โนเขารู้ได้ไงพี่รู้จากไอ้หัวลิงใช่ไหม
ไม่รู้กูไม่รู้อะไรเลยตอนเนี้ย
เอางี้จากไม่แต่จากสอนอพี่ไปยอมรับกับใครบ้างวะ
อ่ะกูเดินไปถึงอ่ะกูยอมรับกับพี่เคเลยบอกว่ากูทำจริงแต่กูทำคนเดียว
อ๋ออ่ะเอางี้กูแป๊บหนึ่งเราอะต้องไปสอนอง่ายสุดเลยนะคือไปสอนอปุ๊บจบเลย
ไม่เว้ยกูงงตรงที่ว่าถ้าเขาไม่รู้จากหัวลิงเขาจะรู้จากใคร
ไม่ก็คือกูถึงบอกนี่ก็ไปสอนอคือ
ใช่ไหม
คือไม่มึงต้องเรียกพระเจ้ามาถามเว้ยเพราะว่าต้องถามว่าเรื่องเนี้ยมันจะตัดจบยังไงเพราะว่า
จบ ไม่กูถึงบอกว่ากูต้อง
พระเจ้าถามอะไ
มันเป็น OC แล้ว
ไอสัตว์ได้มึงฟังกูไหมเนี่ยว่า
ร
เดี๋ยว
มึงต้องไปคุยกับตำรวจว่าจุดต้นตอ้อ่ะ
เดี๋ยว ให
อ่าโอเค
อ่า
กูรู้แล้วกูเข้าใจละ
เออ
เข้าใจที่ตั้มพูดไหมตั้มมันจะ
เข้าใจแล้ว
้จำมันรวบรวมข้อมูลให้เอาชัวร์ก่อนดีกว่า
สื่อว่าเออ มันก็ถามว่าทำไมถึงเกม
อ่า
feel ประมาณนั้นทำไมถึงเกมแค่
ใช่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วปะ
นั้นจบ
เออ
ไม่ฟังนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็ไปคุยก็ไปคุย
ว่าพี่
ลบดูอะไรให้มันแน่ใจก่อนนะก่อนจะ
เอาไม่อันนี้คือมันไม่เกี่ยว
เจน
ชัดมันชัดมันชัดมันชัด
อะไรกันแล้วแต่คืออันเนี้ยคือง่ายๆคืออันนี้ผมไม่ได้ไปเอาเรื่องอะไรแต่ผมแค่อยากรู้ว่าพี่สกอต
ไม่พี่ตะก๊อตฟังนะ
เออ
ไอ้พี่อะโดนเรียกจากอะไรแค่นั้นเอง ถ้าไม่เกี่ยวกับรถจริงอะแต่พูดเลยนะถ้ารถอะถ้าเรื่องจากรถอะ ต้องอันนี้เว้ยรถต้องหายไปแล้วถ้าพี่พูดว่ารถยังอยู่ที่เดิมอะนะ
ว่านี่ด้วยนะว่ามัน
อ้าว
stream กันอยู่
เออ
ไม่ไอ้และไอ้คนที่เขาคุยด้วยอ่ะคือใครไอ้คนที่เด็กเชี่ยนะมันบอกเขาอ่ะ
หัวลิงไง
ไอ้หัวลิงคือคนใน JK
ลิง คนที่ stream snipe ไง
ไม่ไอ้หัวลิงคือคนที่ stream นแล้วมันบอกอ่ะมันบอกใคร
บอกหมอน่าจะบอก
บอกมัน มัน
เต้นโดดี
หมดแหละ
เอาหลักฐาน OC มาใส่ใน IC get ปะ
ดงดีโด ดีดง
มันรู้
แล้วมันบอกใครให้มันโยงมาหาเรากูถาม
ตำรวจไง
บอกหมอกับตำรวจ
แล้วคือฝั่ง
คลิปอะ
JK เขารู้จากหมอกับตำรวจถูกไหม
ไม่ JK เขา
เขา
น่ะ
ตอนแรกเขาไม่รู้มึง
ประกาศ
คือตอนมึงฟังกูก่อนเนี่ยคือง่ายสุดคืออะไรรู้ไหมฟังจาก
ฟังนะ
อ๋อกูรู้ละ
ตำรวจคือจบ
ฟังออกละไม่มึงทำให้มันไปติดประต่อดิ
เออตอน JK อะรู้แล้ว
นี่มึงไม่มึงฟังกู
คือฟังก่อนเงียบ คือไอ้พวกเวรนั้นมันไปเราพวกมึงอะไปปล้นเสร็จปั๊บถูกป่ะและไอ้เด็กเชี่ยเนี่ยมันก็ไปบอกหมอกับตำรวจและหมอตำรวจก็เรียกพี่สกอตไป
ไม่อย่าพูดอย่างนี้อย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อย่าพูดอย่างนี้
ใช่
โอ้
ฟังก่อนสิมึงก็ต้องฟังกูกูอยู่ในทุกเรื่องราว
เออไม่กูฟังกูรู้เว้ยพวก JK อะเขารู้ได้ไงเพราะว่าตอนนั้นกูอยู่ตรงนั้นเว้ย
คือกูจะ อ่ะ อย่าเพิ่งไปพูดอะไรตรงนั้น
ไปเงียบ
อ่า
ไปให้มันพูดดิอ่ะมึงพูดดิตั้มอ่ะ
กูเลยบอกว่าถ้าเอาจากตำรวจอะเอาจากต้นตอก่อนอะง่ายสุดได้หรอเขาไปตาม
ไม่และที่ไอบอลพูดอันเนี้ยกูไปทางไอบอลนะที่มันพูดอะถูกแล้ว
อ่ะกูเข้าใจไงแต่ว่าเราจะไปพูดแบบอยู่ๆมึงจะดุมดุมดุมไปพูดเลยไหมอ่ะมึง
เออ แล้วมึง
เออแต่กูได้ยิน
พูดได้ไหม มึงจะดุมไป
ไม่
JK พูดมา
พูดได้ไหม
เอาชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่า
ที่กูดุมๆไปพูดอ่ะกูไปดูในกลุ่มอ่ะไอเด็กเชี่ยนะมันพูดเลยอ่ะมัน
ไอสัตว์แต่กู
มันชาร์จ
stream อยู่อ่ะ
เข้าใจแล้วแต่กูหมายถึงว่าเขาพูดกับพี่โนหรืออะไร
เออ
ไปถามเอาชัวร์ดีกว่าถามเอาชัวร์ดีกว่า
แน่ไหมแต่กูอยากเอาต้นตอด้วยไงเข้าใจไหม
ไม่
เอาชัวร์ดีกว่า
ฐานก็มีอยู่
มึงฟังกูมึง
ไม่มึงฟัง
ในกลุ่ม
ไม่
ฟังกู
ไบค์ไม่มึงฟังไบค์ก่อน
เย็นใจฟังไว้ฟังอ่านฟังไว้
คือตอนนั้นน่ะที่กูจะไปปล้นเหมือนกันน่ะแล้วกูได้ยินลุงบุญส่งบอกว่าไอ้นี่ตอนแรกคิดว่าพวก DiamondHead แต่ว่ามันไม่ใช่คือคุยกันแล้วเว้ยตอนนั้นคือไม่มีใครรู้ว่าใครปล้นแล้วสักพักอ่ะมันมีชื่อพี่สกอตเด้งมาเขาถึงรู้
อ่ะ
ซึ่งไอ้เด็กนั่นน่ะมันไปแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว
มึงฟังนะนี่กูจะเล่าให้ฟังคือ JK เขาก็ไม่รู้ว่ากูเป็นคนทำ
ใช่เขาไม่รู้เขาไม่รู้
เขาอะมาถามไอเด็กนั่นเว้ยมาถามว่า มีคนใส่หัวเบอร์เกอร์ไหมแล้วข้างแล้วกูจำเราอะไปอะมันมีคนนึงใส่หัวเบอร์เกอร์ไอ้ภูมิ แล้วไอเด็กนั่นมันก็บอกว่ามีครับแล้วมันก็บอกว่าอ่ะงั้นชัดแล้วพี่เขาบอกเออชัดเลยพี่จัดเขาบอกอะชัดเลย
ไม่ฟังนะผมพูดจริง
วางมานี่แป๊บนึง กูเข้าใจผิดเหรอวะกูดูโง่เหรอวะ
กู ไม่เนี่ยกูเข้าใจละคือ
มันง่ายสุดก็คือเราจากตอไม่ใช่เหรอวะ
เหมือนเพราะว่า กูไล่ก่อนเลยครับกับกูบอกว่าเราอะจอดรถกันอะแล้วเราว่ายน้ำบางทีมันไม่ได้มาเอะใจหรือแบบคิดหรอก
อ่ะ อ่ะ มันก็ยากอ่า
อ่ะคือเรื่องเนี้ยกูมองว่าเขาไม่ได้เอะใจหรือคิดหรอกแต่คือไอเด็กที่ก่อนที่เราไปปล้นน่ะแม่งเหมือนจะไปบอกไง
กูรู้ แต่อันเนี้ยคือเพราะที่กูพูดอะไรอย่างเงี้ยคือกูพยายามโยงใน IC ให้มากที่สุดก่อนไง get ปะ
กูไปก็คือเหมือนว่ามึงจะถามเอาชัวร์ด้วยให้มันแบบ
ใช่ ว่ามันจะอะไรกันแน่กูโยงใน IC เป็นหลักก่อนไง
ไม่ผิดหรอกเพื่อนอันนี้กูเข้าใจเพราะเมื่อกี้กูก็บอกอยู่ว่าให้เอาชัวร์ดีกว่า
ไม่ถ้าถามกูรู้ไอ้เหี้ยหลักฐานลิงควยเลยนั่นกูเปิดใน
เผื่อแบบจะได้
stream นานแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นรู้แล้วว่าไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันเป็นตัวแหลมเมื่อกี้มันก็แหลมอยู่หน้าบ้านที่มันพูดถูกปะ เออเมื่อกี้มันก็อยู่หน้าบ้าน
กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยวะเอาจริงกูแบบกูมึนมากเลยแต่กูเข้าใจกันนี่ละว่ามันคืออะไร
ไปนี้คือจะไปไหน
ไอ้เหี้ยกูยังงงเลย
อันนี้จะไปไหนอันนี้จะไปไหนเออไปสอนอ
ไม่ตอนแทงไฟใหญ่อะเราไฟอะ
ไปบอกไป
เดียวนะ
จะเรียกพระเจ้ามาคุย
เอาสอนเอาเริ่มจากสอนอก่อนอะไป
เอาตั้งแต่สอนอเลยปะ